วันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย วันนี้สบายมาก วู้ฮู้ฮู้โอ้ยสบายจัดๆอะครับ ดำน้ำแป๊บ โอ้ยหายใจไม่ออกกูว่ายน้ำไม่เป็นอะ เกือบตุยเย่ไปแล้วเลย เฮ้ยเรานี่ก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย นอนครับ ว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็น ลอยน้ำเหมือนเดิมดีกว่า เว้ยแค่ฉันจะไปเดินไอ หานายกีสักเท่าไหร่ทำไมฉันต้องขาหักกันเนี่ยเฮ้ย ไม่นะ ช่วยด้วยนายกี ช่วยด้วย ฮะว่าไงนะใครร้องวะ ปล่อยสิ ใช้พลัง บิน เฮา ไอ้เจ็บชิบหายเลย เฮ้ยทำไมเลือดออกขนาดนี้น่ะนายกีเฮ้ยไม่ใช่นายกาพูดชื่อตัวเองเพื่ออะไรนะครับ มึงไม่เห็นเหรอว่ากูเป็นอะไร กูขาหักแต่ มันก็พูดว่าขาหักอะ ล้างกู ล้างตัว ล้างหักเลย ไอ้โง่เอ้ยทำให้ตัวเองหลังหัก โอ้ปัญญาอ่อนชิบหายเลย อยากโดนส้นตีนใช่ไหม โอ้ โหอยากโดนส้นตีนแต่เองตายแล้วอ่ะ โยนชิบหาย อุ้ยเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวแกเจอฉัน อุ้ยยาวชิบหาย แกเก่งเลย นิทา เป็นไงบ้างล่ะฮะไอเด็กเว้ยเลย เย่ นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง นี่แน่เลย กูตาย โยน เด็กๆหนูๆอย่าห้ามทำกันนะมันไม่ดี ข้อคิดในวันนี้นั่นก็คือ อย่าไปทำร้ายคนอื่นและอย่ากวนสติคนอื่นนะจ๊ะ จบแล้ว